นี่เดี๋ยวให้แม่ใส่หมวกเอาแล้วอันชันมายอมแล้วเสรีนิ่งๆก่อนลูกอย่าพาวเออนิ่งๆไว้ลูกนิ่งๆไว้โอ้ยเก่งหลายลูกเก่งหลายโอ้พี่เสหล่อมากเลยลูกโอ้ยคือเท่แต่ลูกพ่อเดี๋ยวลูกเดี๋ยว <laughs> ใส่หมวกวิ่งแล้ว เรากำลังสิเดินทางนะครับผมพาเสรีอัญชันไปแคมปิ้งนะครับผมไปจอดนอนริมหาดใส่ชีวิตสบายๆชิลๆนะฮะ ไปแล้วไปแล้วไล่เขาแล้วเอาอีกแล้วนักเลงอีกแล้วลูกกูไปแล้ว เสรีกลับมาเสรีกลับมาลูกกลับมาเฮ้ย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 บ้าพลังแล้วเฮ้ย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  อ้าว
เฮ้ย
เปียกรถแล้ว ลงมาเล่นน้ำนะครับผม พร้อมโอ้ยน้ำคือน้ำ
ไม่ใช่เลยยัง
โอ้โหตัวเล็กแต่ดูจัดเลย สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับผมที่กำลังรับชมนะครับนี่ก็คือช่อง
เสรีอัญชัน Family
ในวันนี้มาในธีมสีชมพูนะครับผมในมันเป็นสีชมพู
หวาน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 
หวานหวานเฉพาะเชื่อเสื้อ อะไรวะเนี่ยหวานเฉพาะเสือนะครับ แต่หน้าตาอาจจะเป็นทั้งโหดจังหน่อยนึงนะครับแต่ว่าเรื่องของจิตใจนี่น่ารักนะครับผมเป็นผู้ชายอบอุ่นนะครับ
ผู้ชายสายหวาน
<laughs> จังแมนวอแมนรอบนี้มี
พาชายโฉดมาอีกสอง
ใช่แล้วครับ เขามาจาก ช่อง รัสคาวีและก็มอมเดอะวันแมนนะครับผมนี่ เติมน้ำมันครับ
เติมน้ำมันเหรอ
ใช่ครับ
ดื้อไหม
ไม่ดื้อครับ เสทำอะไรลูก
ตอนนี้
ทำอะไรครับ
น้ำน้ำลายใหญ่
อะไร น้ำลายใหญ่เหรอ
น้ำลายใหญ่
โอ้เบียดอ้อนอ้อนอ้อนโอ้โหเอาจนได้ เอาละครับผมตอนนี้เฮากะได้มาฮอดนะครับผม หาดฝางคำนะครับผมคนโซนๆนี่นิยมมาจอดนอนและแคมปิ้งกันหลายนะครับ
ตอนนู้นเราอยู่ฝั่งนู้น วันรอบนี้เรามาอยู่ฝั่งท่าเรือ
ไปมาถึงฉี่เลยเหรอ ฮะ มาถึงฉี่เลยเหรอ นั่นนั่น เขี่ยใส่หน้ากันเอาฉี่ทับอีก <laughs> ไม่ยอม เอลีไม่ยอม โอ้ยวิ่งเต็มที่เสรียังไม่ต้องลงน้ำเสรีอย่าเพิ่งลงน้ำไปแล้วครับผมเรียบร้อย พอน้ำบ่ได้ครับผมพี่น้อง
คู่เลย
ลงน้ำไปแล้วชิวแห้งเนาะลูกเนาะ สบายแห้งเนาะ พอน้ำบ่ได้เด้เดียวเนี่ยมักน้ำอีหลีได้เดียวนี่ โอ้ยเต็มที่เลยเนาะพี่เสเนาะเอาอีกแยะท่านี้อีกแยะ <laughs> อะไรลูก เสรีเจออะไรลูก ไปแล้วไปแล้วไล่เขาแล้วเอาอีกแล้วนักเลงอีกแล้วลูกกูไปแล้ว เสรีกลับมา เสรีกลับมาเร็วเสรี
มาเร็วมาเร็วมาเร็ว โอ้จุบปะ เดินลุกเดินไปกดไป ไปค่อยๆเดินค่อยๆเดิน ค่อยๆเดิน
เขาวิ่งหนีเลย
เย็นๆเสรี
ยังไงลูกไปพ่อมูมาเป็นยังไงลูก
หาเพื่อนเพื่อนก็วิ่งหนี
ว่าเรียนหนียังไงเรียนใส่เขาขนาด เรียนพุ่งใส่เขาเนาะ เอาแล้วขุดดินแล้วครับพี่น้องเอาแล้วพวนนาน ตะลุยแล้วนานเป็นยังสั่นตัว เฮ็ดจังไดบันเฮ็ดจังไดบันปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บบุ้มโอ้โห <laughs> อ้วนเอ้ยอ้วน เอ้ย เสรีเปลือกกินไม่ได้ หิวเหรอลูก <laughs> พี่ปื้มแบ่งผมด้วยนะครับ รักพี่ปื้มขึ้นมาทันทีครับ พวก
คันนี้มันกินเยอะเนาะ
ไม่ใช่หรอกมันนี่แหละกินเยอะ
หมดแล้วลูก
<laughs> เออ
หมดแล้วครับ
ใครกินก็ไปนั่งใกล้เขาหมดอ่ะ
หมดแล้วลูก
ขอมือดิขอมือขอมือหน่อยพี่เส เลี้ยวโลด
เสบอกขอหนมก่อน
ขอหนมก่อนเออมีหนมให้เสไหมแม่ ไหนมือหน่อย เพื่อนแล้วแนมหน้าเด้อเพื่อน <laughs> เสรีเข้าทำไมนี่บ่กัดหรอกครับดมดมลูกดมก่อน
ดูหน้าตา
ครับ
ว่าน่าจะดู
แมนครับ
น้ำมันดม
สั่งให้ถึงกี่โมงคะเนี่ย
เสรี ให้ไปดมหำ
อะไรนะครับเร็ว
ไปป๊าป๊าพาไปทำความรู้จักน้องเร็ว
ไปป้าพาไปรู้จัก
คนละไซส์
อืม
เราก็เห็นนะครับผมมี ชาวแคมปิ้งคือกันนะครับผมมากำลังกางเต็นท์อยู่นะครับแล้วก็มีน้องตัวเล็กมานะฮะเดี๋ยวเราไปทำความรู้จักแล้วไปเบิ่งกับเสรีอัญชันสิเป็นมิตรบ่
อ่า น้องคนเล็ก อ๋อเขาจะเล่นอันนี้ก็จะเล่นเหมือนกัน
เสรีใจ
อ๋อขาวดำเหมือนกันเลย ชานชานลูก
อัญชัน
<laughs>
อัน
ชานลูก
ไป
อ้วนอ้วนอ้วน อ้วน
อัญชันนี่เอาจริงนะเนี่ยเดี๋ยวลองไปดู โอ้โหตัวเล็กแต่ดุจัดเลย
หน้าตาเป็น
<laughs> เออ เออ ไปสิ
นี่
<laughs> เอานอนซะงั้น เสรีมา มาลุกมา เสรีไม่ยอมนะ
จับ
<laughs> ไปพี่เสไป
เดินมาเล่นกับน้องได้นะคะ น้องไม่ ได้
<laughs>
จะปล่อยไปแล้วก็พุ่งไปเล่นอ่ะ
พี่เส เพื่อนลูก
เดี๋ยวมาคุ้นเคยใหม่ <laughs> ไปลูกไปไปมาใหม่
ไปลูกไป เห่ากันหุ่งหั่งหุ่งหั่งเลย
เออ
<laughs>
ขาวดำเหมือนกันเลยนะ
ใช่ น่ารักน้องตัวเล็กน่ารัก
อันนี้ล่ะ
อันนี้ตัวใหญ่ไปขู่เขาอัญชันนั่นแหละ
ถ้าขู่เขาเขาก็เลยเห่าเลย
<laughs> เป็นยังไงบ้างครับคุณมอม
ผมรู้สึกว่าทำไมชีวิตมันช่างสบายอย่างนี้
<laughs> ชิลใช่ไหม แล้วมันก็จะทำให้เราช้านะ
ใช่เลย มันทำให้เราช้า
ใช่ เรื่อยๆ ชิลๆบรรยากาศมีผลกับอารมณ์ คุณปื้มเป็นไงคุณปื้ม
ชิลมากฮะวันนี้
ฮะ
ชิลมาก
ดีไหม
ดีฮะ
เออ
รู้สึกว่าปื้มอ่ะจะชอบเป็นพิเศษ เพราะมันเป็นโทนสีที่ปื้มชอบ
อ๋อ
ไปเร็วไปเร็ว
พี่เสดูแม่ด้วย ดูแม่ด้วย รอแม่ด้วยดูแม่นะ เออ โอ้มันน่ารักเนี่ยงุยงุยงุย เอา เตะมาลูกมา มาเร็ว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  หาแม่เร็วหาแม่นะหาแม่นะ เออ ลงมาเล่นน้ำนะครับผม พร้อมโอ้ยน้ำคือน้ำ
อีเสียเหนื่อยยัง
จาก
นี่หมักได้ที่
อาดซอสจังหน่อยครับ อ้อนแม่เกินไปแล้วครับ
อยากกินแล้วครับ
อยากกินไก่ย่างครับ <laughs> เอ้ยทำเป็นนิสัยดี
กินไก่ย่างแล้วครับ เสียหอมไก่มากเลยครับ
เสรีรับเฝ้ากองไฟนะครับพี่น้อง เฝ้าไก่ครับ
ไก่
นอนหลับไปเลย
ดูดีนะ
อะไร
ไก่
<laughs> ไก่นะ
ไก่ไก่
เออ นี่
หอมมาก หอมมากเลย
ไหน
ไม่ใช่หรอกหิวแล้ว
แซ่บแท้แล้ววะติ
รอกิน ว่าจะฉีกเลย
โอ้ย
อือหื
น้ำลายแตก
อ น้องไม่มาว่ะ
โอ้น้ำลายแตกโอ้โห
งา อืม
เป็นยังไง
อร่อยว่ะ
อร่อยไหมขอลองหน่อย <laughs> น้ำลายแตก
อ่ะ ลองดู
อยากลองอยากกิน
อืม
เออว่ะอร่อยว่ะ
ลงตัวพอดีเลย
แซ่บว่ะ
ดูดนิ้วจุ๊บๆเลย
กลิ่นซอสมา
เอา
เอา
เสก็อยากด้วย
เสรีอยากกิน ให้
ใช่เหรอ มันหวานเลยนะ
เผ็ดคนละระดับ
มันไม่ใช่เผ็ดเลยนะ
ใช่ไหม
ไม่มีคำว่าเผ็ดเลยนะ
แสดงว่าเราก็กินไม่ได้
หรือพี่กินผิดอันวะ
น่าจะเท่ากันนะ รสชาตินะ ความเผ็ดนะ เอาละครับผมตอนนี้ก็ได้เวลา เข้านอนแล้วนะครับทุกคนเพราะว่าดึกแล้วนะครับผมหลังจากที่เรา เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วก็มีการถ่ายรูปดาวนะก่อนนอนเดี๋ยวให้เบิ่งรูปดาวนะเราไปถ่ายกันเนาะกับน้องปลื้มน้องม่อมนะ ถ่ายกันอยู่3 4 5รูปนี่แหละครับ เพราะว่าเห็นดาวมันขึ้นหลายดาวงามแรงครับพี่น้องสำหรับวันนี้ก็สินอนก่อนนะอัญชันก็คือนอนแล้วอยู่หม้องนี้ครับผมเสรีอยู่พี้ครับนี่เสรี อยู่นี่เลยเอาอย่าดิ้นจั่งซั้นเด้อลูก <laughs> กึกๆๆๆอยู่คุณเฮนรี่ก็ นอนไปแล้วครับเดี๋ยวค่อยพบพ้อกันมื้ออื่นเด้อพี่น้องเด้อ นอนก่อนครับ เช้าแล้วนะฮะเมื่อคืนก็ ลมเย็นทั้งคืนนะฮะ หนาวเลยแหละ แล้วก็ กว่าจะตื่นโอ้ลูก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 เดี๋ยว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 ลูกเดี๋ยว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 เสรี
เหยียบแม่แล้ว
โอ้ ใจเย็นลูกใจเย็นโอ้รู้แล้วตื่นแล้วลูกโอ้ โอ้คิดถึงอะไรขนาดนั้นก็นอนด้วยกันไม่ใช่เหรอ นอนด้วยกันไม่ใช่เหรออ้วนจะอ้วนอ้วนโอ้ย โอ้ย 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 โอ้ยลูกโอ้ย ลูกเอ้ย เออ เอาแต่เช้าเลย ลูก บรรยากาศทุกคน พระอาทิตย์กำลังสิขึ้นทุกคน สวยงามแฮงครับโอ้โหแสงงามแฮงพี่น้อง บรรยากาศสุดยอดเลยครับผมพระอาทิตย์กำลังขึ้นสวัสดีอัญชันสวัสดีตอนเช้าลูกสวัสดีตอนเช้าลูก จะกินเลย ปลุกเหรอปลุกแต่เช้าเลยเหรอ
ไม่ยังอยากนอนต่ออยู่เลยลูกอากาศ
เจเจเจอยู่หน้ามันตลกแฮง หน้าตลกหลายเว้ยหน้าอิหยังแนวนี้ลูกโอ้ย น่าจะลุกเลยอุ้ยเขียวเนี่ย เขียวเนี่ยโอ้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 ยน่าจะลุกเลยโอ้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 ย โอ้ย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 
ลงไหมลูก
เอาเสเร็วเอาเลยเต็มที่เลยลูกสู้เขาเอาเลยลูก อย่ายอมลูกอย่ายอมแลน บ้าพลังแล้วเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยนี่นี่ไปเร็ว ไป ไปเร็วไปเร็ว ไปเร็ว อยู่ไหนเนี่ยเฮ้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 ยเอาเร็วโอ้ยเร็วจัดเฮ้ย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  เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหไม่หมุน
อ้าว
ยังไม่ได้เช็ดตัวเลยลูก
ขึ้นรถจ้อย
ไม่ได้เช็ดตัวเลย
เปียกรถแล้ว
ครับ สวัสดีครับ
บักเส
ครับ ขอบคุณสุดท้ายด้วยครับ พี่ครับ พี่ครับ อะไรอ่ะ อยู่ตรงไหนอ่ะ โอ้
รีทำอะไรครับผม
ทำโอวัลตินร้อนๆกินยามเช้าครับ
นี่นะครับสำหรับผู้อื่นนะครับผมตื่นเช้ามานะครับสำหรับสายจอดนอน
อากาศมันเย็น
สายแคมปิ้งเขาสิดริบกาแฟกันนะครับเฮ็ดกาแฟกันสำหรับเฮา
วันนี้ไม่เอากาแฟวันนี้เอาโอวัลติน
โอวัลตินครับเพราะว่าผมกินกาแฟหลายบ่ได้ครับ หมอบ่ให้กินหลายเป็นปัญหาทางด้าน
สุขภาพนะ
สุขภาพครับ มาครับผมโอวัลตินเด้อพี่น้อง บ่แม่นกาแฟเด้อนี่
เอาน้ำขิงก่อนละกัน
อันนี้น้ำขิงบ่
ใช่
แดก โอวัลตินกันครับ
ไปเนี่ยครับ
กินโอวัลตินกัน
เปลี่ยนความคิดเลยพี่
ฮะ
ตอนแรกว่าจะเล่นน้ำไม่เงยเปลี่ยนความคิดเลยตอนเช้า
ไม่อยาก
หนาวชิบหาย
เฮ้ย
อืม มันโอวัลตินเลยครับ
แมน <laughs> อีกทีดิ
อืม แซ่บหลาย
เอ้ย
โอวัลตินเขาเรียกแซ่บไหมพี่
แมนแมนภาษาอีสานคือแซ่บ
แซ่บหมดเลยนะ
แซ่บหลายแซ่บแห้ง นะคุณปื้มครับ
อะไรวะเชื่อมต่อครั้งที่หนึ่งกับพี่จ๊อบ คนตีนแกได้ทำด้วยเรากินไหม
ไม่
ไม่ได้ทำด้วย
มันมาทวงโอวัลตินนั่นแหละคราวเนี้ย
เอาเหรอ
ได้โอวัลตินเฉย
รอก่อนนะลูกนั่งรอก่อนครับ เดี๋ยวให้แม่ใส่หมวกเปลี่ยนหมวกให้ก่อนโอ้ยบังตาลูกแล้ว พอจะได้เทเลภาพเลยครับนี่คือความวุ่นวายครับ นะครับแม่เพิ่นก็ กำลังแต่งเติม นี่โอ้ยตาหักหลายลูก นี่ เดี๋ยวให้แม่ใส่หมวกเอาแล้วอันชันมายอมแล้วเสรีนิ่งๆก่อนลูกอย่าพาวเออนิ่งๆไว้ลูกนิ่งๆไว้โอ้ยเก่งหลายลูกเก่งหลาย เก่งหลายลูกโอ้สุดยอดเลยค่ะเสหล่อมากเลยลูกอุ้ยคือเท่แต่ลูกพ่อเดี๋ยวลูกเดี๋ยว <laughs> ใส่หมวกวิ่งแล้ว อันชัน
เสรีมาเร็ว เสรีมาเร็ว
ครับน้องๆหนูๆทุกเช้าอย่าลืมแปรงฟันนะดูแลสุขภาพฟันด้วยนะลูกแม่ว่าเสรีลูกพ่อ เสรีเฮ็ดหนางงๆแล้วแต่พ่อเลยแล้วแต่พ่อเลยครับพ่อว่ายังไงผมก็ว่าอย่างนั้นละครับหาเบิ่งป่าครับพ่อเบิ่งก่อนครับเพื่อได้มาเฮ็ดอาหารเช้าเนาะ หรือว่าเป็นการสนับสนุน วิถีชีวิตของชาวบ้านนํครับการทำมาหากินเข้ากลับมาสิมาพักผ่อนมาเที่ยวมันก็ไหนว่าก็บ่แปรงฟันให้มันแล้วก่อนนะ ทั้งเทื่อเพิ่นบ่ถ่าเด้ครับเพิ่นไปเลยได้บ่ครับ ได้บ่ผมซื้อไปปิ้งเนี่ยเป็นหยังปลาหลายด้วยนี่นี่บ่ครับปลาเปิดเบิ่งเนี่ยโอ้ อุดมสมบูรณ์หลาย เบิ่งปลาเบิ่งปลาลูกปลาปลากดปลาบู ขายบ่ครับแม่พ่อขอซื้อไปปิ้งไปย่างเนี่ย ใส่ใจได้แค่มองครับแม่ ใส่มองได้ทั้งป่าแม่นบ่พ่อ
ใส่หมอให้ทำมา
<laughs> ใส่ป่ายัง จับไปผมเนี่ยบ่เคยเห็นไงปานนี้เลย บู๊ย อีพ่ออีแม่ ปาดประหลาดไหมซ้ำแขนไหม อีแม่เอ้ย อุ้ย ปาดประหลาดไหม อันนี้บ่แม่นประหลาดซื่อๆได้นี่แม่ ประหลาด <laughs> มันใหญ่หลาย ปาดสุดยอดแม่
กำลังทำอะไรอยู่อะ
นี่ครับผม ขั้นตอนการ ย่างนะครับ โรตี ย่างปลากดนะครับผมเป็นปลาชนิดหนึ่งที่เนื้อเกินว่า ดีนะครับผมเตา มักเกลือย่างเดียวครับย่างแบบมักเกลือย่างเดียว คนน่าจะเริ่มสุกแล้ว
ความอยากนำเหนอ
เบย
ดูอาหารของเราดูดิ สวยงามไหม
แจ่มปาด
จำว้าวจำว้าว
ปรากฏชาวบ้านเด้อนี่หลังจากที่เราเอามารังสรรค์
ใช่แล้ว
ริมน้ำมันก็คือที่สุดเนาะ
มาแต่งเสริมเติมสีเข้าไปอีกหน่อยนึง
เสรี เส เสรี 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 เส เสรีลูก เสลูกพ่อ พ่อเอิ้นได้นี่ลูก พ่อได้นี่ลูก ให้ความสนใจพ่อเนี่ย
นี่
เส
โอ้
อุ้ยว่ะ บ่สนใจพ่อเลยบ่ เป็นจั่งใดลูกไปเที่ยวมา ไปแคมปิ้งชอบบ่ลูกฮะ ความรู้สึกมันเป็นจั่งใดลูก ฮะ คือนอนเฝ้ารถคักแท้นอนเฝ้าคุณนวลคักแท้อยากไปอีกบ่ลูก หื
กดไปต่อ
อยากไปต่อได้นี่ แม่นบ่ลูก อย่ามายุ่งกับผม <laughs>